มันมีตอนที่5แล้วนะคะ
มังกรมุ้งมิ้งเหาะขึ้นมาเลย อย่าแพ้ซะกุสตาฟ มันจบแล้วกุสตาฟฉันรู้ว่านายไม่ใช่คนที่นายบอกว่านายเป็น
ใช่แล้วฉันเป็นจอมโกหก
งั้นนายก็ยอมรับสินะว่าจะกินบ้านดีแอสเขาอะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวอะไรนะ ไม่ฉันไม่ได้จะกินพวกเขา
แต่นายว่า
คือฉันน่ะไม่ได้มาจากสแกนดิเนเวียความจริงคือฉันน่ะชื่อชาลีบูธและบ้านฉันก็อยู่ที่เบเกอร์ฟิลด์วิล ไม่มีใครรู้จักหรอก ที่บ้านนะฉันมันก็แค่คนน่าเบื่อในหมู่คนที่น่าเบื่อมันไม่เหมาะกับคนที่มีความสามารถแบบฉัน
แล้วเรื่องที่โทรศัพท์ล่ะไหนจะขวานแล้วก็มีทบอลด้วย
คือ ฉันน่ะโทรไปหาคนขายเนื้อแต่เขาไม่ยอมรับสาย
มีคนขายเนื้อฝากข้อความไว้
เฮียนี่ฉันเองไม่เอาน่าฉันต้องใช้เนื้อนะ ขวานนี่ก็ใช้ตัดฟืนเพื่อทำอาหารไง และสำหรับมีทบอลความฝันฉันคือได้เป็นพ่อครัวและเปิดร้านที่เบเกอร์ฟิลด์วิลทำให้ทั้งเมืองมันสดชื่นขึ้น เพราะงั้นฉันถึงหนีออกมาและมาอยู่กับพวกดีแอสนี่
แล้วที่นายวัดตัวพวกเขาตอนที่หลับอยู่ล่ะ
อ่า
สตาร์ไม่อยากเชื่อเลยนั่นเนี่ย
เธอหมอจำได้ ใช่ฉันก็มาและฉันมาเพื่อบอกเรื่องของกุสตาฟเขาน่ะ เขาน่ะทำมีทบอลให้คนกินอีกเพียบเลยล่ะ
ยอดไปเลย
ฉันอยากกินมีทบอลจะแย่อยู่แล้ว
ขอบใจที่ไม่เปิดโปงฉันนะสตาร์ถ้าหากมีอะไรที่ฉันจะช่วยเธอได้แล้วก็
คืออันที่จริงแล้วนะชาลีมันก็มี bye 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 กุสตาฟ bye
บายบาย
เราจะคิดถึงนะเดินทางให้ปลอดภัย
นี่อย่ามาขวางทางสิ
เจอกันปีหน้านะกุสตาฟ
หรือไม่อีกไม่แน่หรอกนะ bye นะ
เซอร์ไพร
เซอร์ไพรส์
ส์สุขสันต์วันที่ 51 บนโลกนะสตา
สุขสันต์วันที่ 51 บนโลกนะสตา ร์ แหม มีปาร์ตี้ให้ฉันด้วย
ใครเอาเค้กบ้าง
ขอโทษนะที่นักเรียนแลกเปลี่ยนของนายต้องรีบไปก่อนนะ
พูดเป็นเล่น ฉันชอบเธอสุดแล้ว
แหม
แต่ฉันก็คิดถึงเขานะ คือว่าหมอนั่นเขา แบบว่า
บองชู
ฟรองซัว
เซอร์ไพรส์จริงๆเลย
นี่ผมเอาบาเก็ตมาให้ทุกคนด้วย
แหม
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะคะ
ช่อง 7